สวีเดน ที่ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการทั้งในทะเลและบนบก ด้วยความสามารถในการโจมตีระยะไกล และเจาะระบบป้องกันเรือศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ RBS-15 Mk3 พัฒนาโดยบริษัท Saab Bofors Dynamics ร่วมกับ Diehl Defence จากเยอรมนีถูกพัฒนาต่อยอดจากรุ่น เอ็ม เค สอง โดยเน้นการเพิ่มระยะยิงและเสริมความสามารถในการรบแบบ network ขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถยิงจากหลากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นเรือรบรถบรรทุกเคลื่อนที่หรือเครื่องบินรบทำให้เหมาะกับสงครามยุคใหม่ที่ต้องการความยืดหยุ่นในการโจมตี ระยะยิงสูงสุดของ RBS-15 Mk3 อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กิโลเมตร และสามารถทำความเร็วระดับความเร็วเสียงต่ำ โดยใช้ระบบนำทางแบบ Inertial Navigation ผสมกับ จี พี เอส และ Radar Active ที่ช่วยล็อกเป้าอัตโนมัติในระยะสุดท้าย หัวรบของ RBS-15 Mk3 มีน้ำหนักประมาณ สองร้อย กิโลกรัม และถูกออกแบบมาเพื่อเจาะเกราะเรือศัตรูโดยเฉพาะ อีกหนึ่งจุดเด่นของ RBS-15 Mk3 คือความสามารถในการโจมตีเป้าหมายบนพื้นดิน เช่นสถานีเรดาร์หรือโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญริมชายฝั่ง เพิ่มขีดความสามารถให้กับกองทัพในการปฏิบัติการร่วม ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อนภายในขีปนาวุธช่วยให้สามารถหลบหลีกระบบต่อต้านอากาศยานของศัตรู เช่นระบบ ซี ไอ ดับเบิลยู เอส หรือจรวดต่อต้านขีปนาวุธ หลายประเทศในยุโรป โดยเฉพาะสวีเดน เยอรมนี โปแลนด์ และโครเอเชีย ได้ติดตั้ง RBS-15 Mk3 ในเรือรบและกองกำลังภาคพื้นดินของตนเอง แม้จะมีต้นกำเนิดจากยุโรป แต่ขีปนาวุธรุ่นนี้ได้รับความสนใจจากหลายประเทศในเอเชีย รวมถึงบางชาติในตะวันออกกลางที่กำลังมองหาระบบอาวุธป้องกันชายฝั่งประสิทธิภาพสูง RBS-15 Mk3 เป็นตัวอย่างของขีปนาวุธอัจฉริยะที่เน้นความแม่นยำ ความอเนกประสงค์ และความสามารถในการอยู่รอดท่ามกลางสนามรบยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยระบบต่อต้าน สำหรับประเทศไทยถึงแม้ยังไม่มีการประกาศการจัดซื้อ RBS-15 Mk3 อย่างเป็นทางการแต่การติดตามเทคโนโลยีเช่นนี้ก็ถือเป็นสิ่งสำคัญต่อการพัฒนากำลังรบในอนาคต